2เอา1ส่วน7ของเลขจำนวน1บวกกับ1ส่วน5ของเลขจำนวนนั้น จะได้ผลลัพธ์เป็น144เลขจำนวนนั้น มีค่าเท่าไหร่ นี้ก็บอกว่าเอา1ส่วน7ของเลขจำนวน1จำนวน1เราก็ให้เป็น x นะ ก็เป็นเศษ1ส่วน7 x นะ ก็เศษ1ส่วน7 x ก็ บวกกับเศษ1ส่วน5ของเลขจำนวนนั้นคือเศษ1ส่วน5ของเลขจำนวนนั้นคือคูณกันเนี่ยเขียนของก็คือคูณ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ144จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ144เพราะนั้นก็มันก็ดึง x ออกมาก็ได้เป็น x แล้วก็1ส่วน7ก็บวกกับ1ส่วน5ก็เท่ากับ144อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น7 5 35นะ เพราะนั้นก็คอรนอก็เป็น7 5 35ก็5ขึ้นคูณ1ได้5ก็บวกกับ7ก็เป็น12ก็ย้ายไปเพราะนั้นก็เป็น144ก็ได้เป็น144ก็คูณกับ35ส่วนด้วย12ก็ได้เท่ากับ x ก็คือเลขจำนวนนั้นก็ตัดกัน ก็12 1 12 12 12 144ก็เป็น12คูณกับ35ก็ได้350ก็บวกกับ70ก็ได้420ก็ตอบ420